อู้HIMSANAM ไทยลีกสองนะครับ ผ่านพ้นไปสำหรับ Matchday ที่ เก้า สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเป็น ไทยลีกสองในสัปดาห์ที่สนุกเลยนะครับสำหรับการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า เก้า คู่มีการทำประตูกันถึง สามสิบสี่ ประตูด้วยกันนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันในวันศุกร์นะครับที่ประเดิมเริ่มต้นนี่เหมือนเปิดหัวได้ดีนะมีสกอร์เยอะมากเลยนะครับที่ห้วยม้าสเตเดียมแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของกระบี่ เอฟ ซี ไป ห้า ประตูต่อสอง มีถึง เจ็ด ลูกในเกมเดียว พอเปิดหัวแบบนี้นี่วันอื่นๆก็เลยยิงกันกระจายกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนของการแข่งขันก็ เริ่มต้นกันที่ฟอร์มของทีมที่โซนเหนือและดีที่สุดแล้วก็ลงสนามเป็นทีมแรกด้วยนั่นก็คือทางด้านของแพร่ยูไนเต็ด ม้าคะนองศึกครับเกมนี้ต้องบอกว่าคึกคักจริงๆ นะครับ ไล่ถล่มเอาชนะทางด้านของกระบี่ไป ห้า ประตูต่อสองนะครับเกมนี้ ทางด้านของเอเลียสเฟอร์นันเดสครับ
ยังมาเข้าทางของสุธินัน
ถือว่าฟอร์มฮอตนะ
แก้ได้ดีครับ
ยิงคนเดียวสองประตูครับเป็นหนึ่งจุดโทษนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพาติครูซ
ให้ทัชนนท์นครวงศ์แทงมาทางขวาพานุวัฒน์ แล้วแทงมาช่องนี้ไม่ล้ำหน้าครับ
เกมนี้ต้องมีชื่อเขาทั้งๆที่
โอ้อาดาน
น่าจะมีโอกาส
คัตแบ็กเข้ามาแล้วเป็น
มากกว่าหนึ่งลูกนะครับแต่ก็ถือว่ามีส่วนกับเกมรุกของแพร่ในเกมที่ผ่านมาอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของสราวุธวงสาย
พาติครูดครับโอ้เอาจนได้ครับ โอ้ต้องชมวดานครับไหลใส่พานมาให้พาติครูดเลยครับ โอ้เนี่ยครับรางวัลของคนขยันครับ
นะครับสามประสานแดนบนเกมที่ผ่านมาเล่นกันได้ดีจริงๆนะครับก็เลยทำให้แพร่ยูไนเต็ดนั้นเก็บชัยชนะได้
วันนี้ ทำได้แล้วครับ ยิงให้แพร่ขึ้นนำไปห้าประตูต่อสองครับ
เป็นสามแต้มแรก
จาก พาติครูดครับปลดล็อก
ในสามนัดหลังสุด นะครับก็ถือว่า ทั้งเก็บสามแต้มแรกได้ด้วยและรวมไปถึงทำประตูได้นะครับสองเกมก่อนหน้านั้นแพ้นะครับสองเกมเลยแล้วก็มาชนะในเกมล่าสุดเป็นการแพ้เกมศูนย์นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าทำให้ ผู้บริหารสโมสรครับประธานสโมสรโกปีครับพงษ์สวัสดิ์สุภาสิริก็อัดฉีดเลยนะครับให้โบนัสลูกทีมไปเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการปลดล็อกโค้ชดาร์ตเองนะครับก็บอกว่าทีมก็ถือว่าคลายล็อกจากเกมในบ้านที่ก็ดูค่อนข้างอึดอัดนะครับเพราะปีนี้เนี่ยแพร่ยูไนเต็ดเล่นในบ้านฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก่อนหน้าที่จะมาชนะเกมนี้ก็แพ้มาสองเกมก็เลยทำให้ถือว่าเป็นการคลายล็อกแต่ คือแพร่ฟอร์มปีนี้เนี่ยแบบมามาไปไปยังยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คงเป็นสิ่งที่ดาร์ตเองก็คงต้องปรับแก้นะครับส่วนทางด้านของเอ่อ ทีมเยือน ยังคงจมบ๊วยเหมือนเดิมนะครับยังไม่ชนะแล้วก็เกมเยือนนี่แพ้สามเกมรวดเลยนะครับเสียไปถึงสิบสองประตูในสามเกมแหมก็ดูแล้วน่าจะนับถอยหลังแล้วครับทางด้านของกระบี่ เอฟ ซี นะครับส่วนเกมวันเสาร์ล่ะเกมวันเสาร์ก็มีทีมจากโซนเหนือลงสนามนะมีลำปางกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับลำปางทำผลงานได้ดีทีเดียวครับเล่นเกมเยือนด้วยการไปเยือนนครทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดนะครับแล้วก็ไปแบ่งแต้มมาได้ถือว่า ได้หนึ่งแต้มสำคัญแล้วเป็นหนึ่งแต้มใหญ่ เพราะว่าอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยก่อนที่จะพบกับลำปางเนี่ยพวกเขาชนะมาสามเกมรวด นะฟอร์มนี่กำลังขึ้นทีเดียวนะครับแล้วก็อยู่ในโซนเอ่ออยู่ในส่วนของหัวตารางด้วยนะครับในส่วนของอยุธยายูไนเต็ดในขณะที่ลำปางเองโค้ชชัยเองก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับอาจจะหนืดหน่อยนะครับคือเอ่อชนะทีมอื่นหรือว่ามีผลงานที่ชนะไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยก็ยื้อได้ติดชึ่งได้ว่าไปอย่างนั้นเถอะนะครับแล้วก็ในส่วนของเกมที่พบกับอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยโดนเจ้าบ้านนำก่อนสองครั้งสองคราด้วยสำหรับทางด้านลำปางแล้วก็ปรากฏว่า ตามตีเสมอได้ทั้งสองครั้งโดยได้ประตูจากทางด้านของลิมเจฮยอนทั้งสองประตูนะครับก็เรียกได้ว่าครึ่งแรกนี่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะเจ้าบ้านนำก่อนตามตีเสมอได้แล้วก็มาครึ่งหลังก็เจ้าบ้านนำขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากอังเดหลุยไลเต้แล้วก็ปรากฏว่าทางด้านของลิมแจฮยอนก็ตามตีเสมอได้ก็เท่ากับว่าในส่วนของลำปาง เอฟ ซี นั้นไม่แพ้หกนัดติดแต่มันเสมอเยอะไงอย่างที่บอกก็คือติดชึ่ง <laughs> นะครับจะเดินหน้าก็ไม่เต็มตัวหรือจะจะไม่แพ้อะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็เสมอไปถึงสี่เกมอ่ะนะครับถ้าปรับกันนี้อีกนิดนึงครับผมว่าลำปางนี่อย่างน้อยเหนียวแน่นละนะครับแต่ก็ขอให้มีผลชัยชนะคือสู้แพ้ชนะสลับกันอย่างเงี้ยน่าจะได้แต้มมากกว่าแต่ก็ทำไงได้เนาะมันมาอย่างนี้แล้วนะครับหกนัดเสมอถึงสี่นัดแล้วก็ไม่แพ้ก็ถือว่าโอเคละนะส่วนเกมนี้ เป็นเกมแรกในหกนัดครับที่เสียเกินกว่าหนึ่งประตูสำหรับทางด้านของลำปาง ส่วนทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดเองก็อย่างที่บอกครับหยุดสถิติชนะรวดแต่ก็อย่างน้อยเสมอยังอยู่ในส่วนของกลุ่มนำอยู่เหมือนกันแต่เกมนี้เนี่ยของ อยุธยายูไนเต็ดเองเนี่ยเขามีดราม่า นะครับดูดราม่าเรื่องการถ่ายทอดสดคือสัปดาห์นี้ของไทยลีกสองมีมีหลายคู่นะที่ดูเหมือนมีกรณีมีปัญหามีประเด็นที่ได้คุยกันหลังเกมนะครับอย่างคู่นี้ก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับที่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของเอ่อเจ้าบ้าน ไม่ถ่ายไม่มีไลฟ์นะครับแต่ปรากฏว่ามีไฮไลท์ <laughs> เออนะแล้วก็บางคนก็แซวไว้ด้วยนะครับว่าโอ้ไฮไลท์ไม่ได้ถ่ายไลฟ์แต่ไฮไลท์คมกริบเลยภาพเนียนกริบอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออก็เป็นเรื่องที่ก็ลองดูไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ก็ยังหาคำตอบอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีการชี้แจงออกมาจากทางสโมสรใดๆทั้งสิ้นส่วนอีก ทีมหนึ่งของโซนเหนือครับลงสนามก็คือเชียงใหม่ยูไนเต็ด นะครับลงสนามวันเสาร์นะครับซึ่งในส่วนของเชียงใหม่ยูเองครับเกมที่ เล่นที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเพราะว่าเชียงใหม่ยูเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ปรากฏว่าทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมโซนท้ายตารางอย่างชัยนาทไปแบบไม่มีสกอร์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเสมอแบบจืดชืดอะนะหลายคน เข้าชมก็ดูเหมือนบ่นๆ เหมือนกันว่าเอ๊ะฟอร์มทำไมดูไม่ไม่ปูดปาดเลยสำหรับทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ด ก็ต้องอาจจะต้องรอเวลากันละครับว่าตกลงจะมีการปรับจูนกันได้เร็วมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้โค้ชปอนก็เข้ามาดูแลทีมค่อนข้างจะเต็มตัวแล้วนะครับก็ ติดตามกันครับเชียงใหม่ยูครับเพราะว่า เจ้าบ้านเนี่ยเก้านัด เสมอไปถึงห้านัดอ่ะนะอันดับมันก็เลยอยู่ประมาณกลางๆ ตารางอยู่ตอนนี้ครับเสมอเยอะไปหน่อยนะครับอยู่ในกลุ่มเสมอเยอะสุดอ่ะของของการแข่งขันในช่วงนี้นะครับของไทยลีกสองก็ยังมีอยู่สิบคะแนนนะครับหลังอันดับที่สิบสองส่วนทีมเยือนครับ เก็บแต้มได้แล้วแต่มันอาจจะเป็นแค่แต้มแรกเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยห้านัดไม่มีแต้มเลย ไม่น่าเชื่อนะทีมใหญ่อย่างชัยนาทนะครับนกใหญ่พิฆาตนะแต่อย่างน้อยก็มองในมุมดีนะว่าเอออย่างน้อยก็ยังเก็บแต้มแรกได้ในหกนัดหลังสุดละนะครับแล้วก็ยังถือว่ายังไม่ชนะทีมไหนเล่นมาเก้านัดมีอยู่สามคะแนนหรือสามแต้ม นะครับโดยผลงานที่ได้เนี่ยก็คือสามแต้มที่ได้เนี่ยได้จากเกมเยือน เออ เออนะ ได้เสมอมาสามเกมที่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 มีอยู่ตอนเนี้ยที่ที่ได้มาสามแต้มเนี่ยเป็นเกมเยือนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เสมอด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ หมดด้วย โอ้ ก็ถึงบอกว่าไม่ค่อยน่าเชื่อนะกับทีมใหญ่อย่างนกใหญ่พิฆาตนะครับอ่ะทีนี้อีก กี่คู่ล่ะอีกสองคู่ใช่ไหมในวันอีกสามคู่สินะครับในในเกมวันเสาร์ ก็จะมีคัสตอมยูไนเต็ดครับ เปิดสนามศุลกากรลาดกระบังห้าสิบสี่ พ่ายให้กับทางด้านของระยองไปหนึ่งประตูต่อหกแล้วเชื่อไหมครับว่าเจ็ดลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในครึ่งหลังทั้งหมด <laughs> นะครับโอ้โห เรียกว่า ใครที่ ขึ้นสนามช้าหรือว่าลงไปจิบน้ำเย็นๆหวานๆในช่วงพักครึ่งนี่ขึ้นมาช้าอาจจะไม่ได้ดูประตูที่เกิดขึ้นตั้งแต่ออกสตาร์ทในครึ่งเวลาหลังนะครับเพราะว่าออกสตาร์ทครึ่งหลังมาเพียงแค่สี่นาทีครับเดียโกชูลาป้าก็ ซัดให้กับทีม เยือนขึ้นนำนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยปรากฏว่าชูลาป้าก็ ยิงไปสองประตูด้วยกันนะครับก็ เรียกว่ายิงตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังจนช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เจ็ดประตูที่ว่าเนี่ยนะครับผมไม่ไปไล่เรียงแล้วกันนะรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ชูลาป้าเนี่ยซัดไปสองหลังจากที่กลับมาจากอาการจมูกจมูกหักเนาะนะครับก็กลับมาก็ทำประตูได้นะครับส่วนอีกคนก็เป็นลวินโมอ่องของระยองครับที่ยิงสองประตูนะครับซึ่งในส่วนของ เกมนี้เนี่ยระยอง เอฟ ซี ก็เก็บชัยพร้อมทำประตูได้เป็นนัดแรกในสี่นัดหลังสุดในขณะที่เจ้าบ้านเองก็ถือว่ายังเก็บได้เพียงหนึ่งแต้มจากห้านัด แล้วก็เก้านัดเนี่ยมีชัยเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นก็เลยอยู่ในโซนท้ายตารางก็คืออยู่อันดับสามจากท้ายตารางที่น่าสนใจก็คือหลังเกม ชูราป้าเองหลังจากที่ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จชนะอย่างถล่มทลาย ก็ปรากฏว่า ให้ไม่ใช่ให้สัมภาษณ์คือเขียนผ่าน Facebook ของตัวเองนะครับ คงมีคนแปลเป็นภาษาไทย <laughs> เพราะแกคงเขียนภาษาไทยไม่ได้แน่นอนนะครับ น่าจะมีเอเจนต์หรืออะไรเขียนให้ก็ อาการเหมือนตัดพ้อนะว่าเขาก็เป็นมืออาชีพนะครับ เล่นกันเต็มที่ลูกทีมเพื่อนๆก็เล่นกันเต็มที่ แต่เหตุไฉนเงินเดือนถึงล่าช้า มันเป็นมุมสะท้อนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะก่อนหน้านี้จริงๆอยุธยาก็เคยมีกระแสข่าวเรื่องนี้เหมือนกัน ก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเออตอนนี้ไทยลีกสองอยู่ในโหมดของขาดสภาพคล่องกันหลายทีม ต้องช่วยกันละครับ จะทำยังไง น่าจะต้องถึงเวลาในการที่ต้องคุยและขบคิดกันเพื่อทำให้ทีมไทยลีกของไทยนะครับ ทั้งไทยลีกสามซึ่งก็จริงๆก็ขาดสภาพคล่องมานานแล้วนะครับ เขาก็พยายามต่อสู้กันอยู่ ตอนนี้ก็ลามมาถึงไทยลีกสองเริ่มจะมีหลายๆทีมละนะครับ ก็ เอ่อ พูดมาโดยตลอดเนาะไม่รู้จะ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 ให้มันดีขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่ได้ช่วยกันคนละคนละแต่ละฝ่ายต้องมาคุยกันนะครับ ในทุกส่วนเพื่อให้ฟุตบอลลีกอาชีพของเรามันแข็งแรงให้ได้นะครับอ่ะทีนี้อีก คู่หนึ่งนะครับก็มีเกมที่ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี สนามกลีบบัวดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีครับก็ปรากฏว่าเปิดบ้านชนะสมุทรปราการซิตี้ไป สามหนึ่ง เกมนี้ มี เรื่องหึ่มหึ่มกันตั้งแต่ในเกม มีการพูดถึงการตัดสินของผู้ตัดสินอีกแล้ว ว่าเหมือนไม่ทันเกม นะครับจังหวะเข้าบอลหนักของเจ้าบ้านนะครับมันเลยทำให้กระแสมันลามปามมาในช่วงท้ายเกมที่มีเรื่องของความชุลมุนวุ่นวายแล้วก็กลายเป็นว่าสตาฟของทางด้านของสมุทรปราการซิตี้ก็ปรากฏว่าไป กระโดดถีบนักเตะของเจ้าบ้าน ก็เป็นที่ วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ จนทำได้ทำทำให้ทางด้านของคุณสำริดบัณฑิตกฤษดา ซึ่งเป็นประธานฝ่ายบริหารของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ก็ออกมา ขอโทษขอโพยแล้วก็ยืนยันว่าจะลงโทษสตาฟโค้ชคนนั้นหนักหน่วงแน่นอนล่าสุดก็ออกมามีเรื่องการตัดเงินเดือนมีพักงานแล้วนะครับเพราะมันมันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องในเรื่องของอารมณ์เนาะพอตัดสินมันดูเหมือนค้านสายตาอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนคาใจ ค้างค้างกันอยู่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อมันก็มีเรื่องให้ให้พูดกันทุกสัปดาห์เรื่องการตัดสินนี่แหละนะครับเพราะยิ่งไทยลีกสองเขาไม่มี วี เอ อาร์ ด้วยนะครับผู้ตัดสินก็ต้องใช้เวลาเสี้ยววินาทีตรงนั้นในการตัดสินมันก็เข้าใจกันได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า ก็ มัน มันก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้านเนาะมองกันได้คนละมุมเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นเรื่องที่คงจะ ว่ากันไปแล้วกันนะ จะมีการร้องหรืออะไรยังไง แต่คิดว่าไม่น่าจะมีการร้องนะครับ แต่เพียงแต่ว่ากรณีก็เป็นกรณีที่คงจะต้องดูว่าสมุทรปราการซิตี้จะถูกลงโทษจากฝ่ายจัดหรือเปล่านะครับ ดราก้อนปทุมวันครับ ชนะเกมนี้ก็ชนะรวดในบ้าน สาม นัดหลังสุด ทำได้ สิบ ประตูเสียเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น แล้วในส่วนของดราก้อนปทุมอยู่ใน ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเนี่ย ถ้านับเฉพาะเกมที่เล่นที่กลีบบัว นะครับ พวกเขาชนะรวด สาม เกมอย่างที่บอก คือก่อนหน้านั้นนะเล่นในบ้านมาเกมหนึ่ง แต่ตอนนั้นไปเช่าสนามหรือไปใช้สนามของราชบุรี นะครับ ในเกมแรกของฤดูกาลในการเล่นในบ้านนั้นแพ้นะครับ แต่ถ้ากลับมาเล่นในบ้านตัวเองจริงๆเนี่ยชนะ สาม เกมติดกันเลยนะครับ อ่ะ นั่นก็คือเกมวันเสาร์หมดแล้วใช่ไหมผมไล่เรียงในเรื่องของผลการแข่งขันทุกคู่แล้วนะ อ่ะ ทีนี้มาวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ก็ปรากฏว่า ทีมจากโซนเหนือลงสนาม แล้วก็ พกตำแหน่งจ่าฝูงไปก่อนที่จะ แข่งขันในเกมวันอาทิตย์ แล้วถือว่าไปเจอกับคู่ปรับที่ก็เบียดแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกันอยู่ นั่นก็คือบิ๊กแมตช์นะครับ ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นั่นก็คือนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ซึ่งก่อนลงสนามนั้นเป็นรองจ่าฝูง พบกับเชียงใหม่ เอฟ ซี จ่าฝูง ปรากฏว่าผลการแข่งขันก็ ถือว่าเบียดกันสนุก แล้วเป็นโคราช เออใช่ เป็นสวาทแคทนะ ผมชอบติดโคราชอีกแล้ว เป็นสวาทแคทครับ ที่เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี ไปได้หวุดหวิด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ได้ประตู ขึ้นนำแล้วก็ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนาทีที่ สามสิบสอง จากลูกยิงไกลของเมลวิน หลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเลยนะครับ ก็ทำให้
หลายคนแล้วนะครับสวัส
นี่เป็นประตูโทนประตูเดียวของการแข่งขันแล้วก็เป็นชัยชนะของเจ้าบ้านได้
มงชงเลยครับลูกนี้สุราวุธแล้วยูปยองซูยิงโอ้โหหลุดกรอบอย่างน่าเสียดายเลยครับว่าลูกนี้ไม่ได้จริงๆครับเชียงใหม่
นะครับนครราชสีมามาสด้าเอฟซีก็ไม่แพ้ ในห้านัดหลังสุด แล้วที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นก็คือการเล่นในบ้าน
แต่จังหวะนี้ครับ
ห้า นัดเก็บได้สิบสามคะแนนและไม่เสียประตู
โอกาสของเมลวินนะครับหลอกแล้วกดลูกนี้โอ้โห
ให้กับทีมไหนในการเล่นในบ้านตลอดห้า
ต้องยอมเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
นัดที่เล่น
ว่าก็เป็นทางด้านของเมลวินนะครับนาทีสามสิบเอ็ด
นี่ก็คือหัวใจอย่างหนึ่งของทีมนครราชสีมามาสด้า
โอ้โห
เอฟ ซี ที่ทำให้พวกเขาก็กระโดดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้เพราะว่าความเหนียวแน่นในเรื่องของเกมรับนั่นเองนะครับ
ยึกยักแล้วครับแล้ว กดคือบอลมันพุ่งเข้าหาสามเหลี่ยมเลยนะครับ ฟาสพยายามบินแล้วแต่ไม่ถึงจริง
เรียกว่าโค้ชโจก็ ค่อยๆ ไม่ใช่ค่อยก็ค่อยๆแหละเพราะว่าเขาก็
ๆทำให้เป็นเกม เปลี่ยนเลยนะครับลูกนี้ต้องยอมนะครับ
พูดหลังเกมนะครับโค้ชโจนะครับ
เวลายังพอมีครับโอกาสของเชียงให่ม่จ่ายโอ้โหแต่สุชานนท์เจ็บนะครับว่าเนี่ยครับเข้าไม่ทัน
เอ อ ก็พูดถึงเรื่องของเกมการแข่งขันว่า
และจังหวะนี้สุชานนท์โดนเปลี่ยนออกเลยนะครับธรรมยุทธ์ต้นคำลงมาแทน
ก็ถือว่าทีมเนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับ นะครับ เขาก็บอกเลยนะครับ โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเนี่ยก็บอกว่าทีมของเขาเองเนี่ย
เอาละครับโอกาสของโคราชจังหวะนี้ยิงแต่ไปเข้ามือฟาฮัดบิลาลงนะครับลูกยิงของบี
รับน่ะดี แต่รุกยังต้องปรับ
นะครับ
นะครับ ก็เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าใน
จบสี่สิบห้านาทีแรกนะครับเชียงใหม่เอฟซีก็ตามหลังโคราชอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับรูปเกมถือว่าสูสีคู่ขี้นะครับแต่เจ้าถิ่นนั้นดูจะฟาฮัดนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องชมฟาฮัด
ตารางคะแนนเนี่ยอย่างที่บอกก็เอออย่างที่มักจะพูดตลอดนะครับตารางคะแนนไม่เคยโกหกเนี่ย สวัสดิ์แคทเองเสียไปเพียงแค่สามประตูจากเก้า นัด ถือว่ามีความเหนียวแน่นนะครับสร้างจากเกมรับ
ลูกยิงของ ชานนท์นะ
รับดี
มาแล้วก็เมลวิน
มันก็แพ้ยาก
เมลวินยิงลูกนี้ปัดไว้ได้ครับฟาฮัด
เนาะ อย่างน้อยก็เสมอ <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่เขาก็
ซ้ำเลยชนเสาครับโอ้โหชานนท์ซ้ำ
ถือว่ายังต้องปรับเกมรุกเพราะว่าในบรรดาท็อป ไฟว์ เนี่ย
ว่า
ที่ อยู่ในหัวตารางเนี่ย ทีมสวัสดิ์แคทยิงน้อยที่สุดนะครับ ยิง สิบ ประตูจาก เก้า นัด นะครับ แต่เกมรับเขาดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านของเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ เอ่ออัลเบิร์ตกาเซียกุนซือคนใหม่ก็ต้องให้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่งมาคุมทีมนะครับถึงแม้จะบอกว่า record ของเชียงใหม่ เอฟ ซี นั้นแพ้รวดเป็นเกมที่สามติดต่อกันถ้านับทั้งบอลถ้วยด้วยแล้วก็ในลีกด้วยนะครับแต่มันก็คือเกมแรกของกาเซียในเกมเอ่อของอัลเบิร์ตกาเซียในเกมนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่า จริงๆซ้อมมาดีกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่หนึ่งก็คือการเจอกับ ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้ของของของลีกสองอย่างเงี้ย นะครับเชียงใหม่เองเยือนด้วยเพราะนั้นเขาก็เขาบอกว่าอืมก็ขอเวลาหน่อยนะอันนี้ก็พอเข้าใจกันได้นะครับก็จากนี้ต่อไปก็คงต้องดูฟอร์มว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี จะเจอ react ของการหลุดฟอร์มแบบสามเกมแพ้รวดตั้งแต่บอลถ้วยมาหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันวันนี้ผมบันทึกเทป ก็ยังไม่ทราบผลบอลถ้วยกลางสัปดาห์นะนะครับจริงๆมีบอลถ้วยรีโวคัพกลางสัปดาห์ซึ่งเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็เยือนนะครับก็ต้องดูแล้วก็สุดสัปดาห์ก็มีโปรแกรมทำการแข่งขันด้วยนะครับ ของเชียงใหม่ เอฟ ซี นี่ก็จะตรงข้ามกับทางด้านของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เกมรุกดีสุดในบรรดา top ห้าเพราะว่าตอนนี้พอแพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี ก็หล่นมาอยู่อันดับสามนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วในตารางคะแนนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ขึ้นให้ดูเนี่ยรับ ยังห่วยนะครับเพราะว่าในบรรดา top ห้าเองเนี่ยเชียงใหม่ เอฟ ซี เสียประตูมากที่สุดอะ ขึ้นเลขสองหลักแล้วนะครับแต่ก็ถือว่ารุกดีครับเพราะยิงเยอะที่สุด นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องมามาปรับจูนกันนะครับก็นี่คือในส่วนของการแข่งขันวันอาทิตย์คู่แรกแล้วก็เป็นคู่ที่น่าสนใจส่วนคู่อื่นๆนะครับสุพรรณบุรี ยังคงยอดเยี่ยมในการเล่นในบ้านครับพวกเขาเองก็เปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ไป สี่ศูนย์ เรียกว่าถล่มเลยแล้วกันโดยคนนี้ครับฟอร์มฮอตจริงๆครับกุสตาโวอเล็กซานเดร์บาบาโบซานะครับนักเตะที่ซัดไปสามประตูทำแฮตทริกได้เจ้ากูก้านี่ก็ ยิงรวมตอนนี้แปดประตูเข้าไปเออขึ้นไปเท่ากับทางด้านของยูบยองซูของทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี เลยนะครับรั้งดาวซันโวร่วมกันคือแปดประตูครับ สุพรรณเองก็ต้องบอกนะครับว่าพอชนะได้เกมนี้และเชียงใหม่แพ้ด้วยพรวดขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงมาเงียบๆเลยนะครับสุพรรณบุรีเพราะว่าฟอร์มเขาคงเส้นคงวานะชนะสองนัดติดเกมในบ้านยังไม่แพ้นะครับเก็บได้ถึงสิบสามคะแนนจากห้านัด ส่วนเกษตรไม่ต้องพูดถึงครับเกมเยือนนี่ห้านัดมีเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในโซนที่ ต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับพูดถึงเกษตรเห็นข่าวว่าโค้ชจุน ได้เงินเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> นะครับสบายใจได้แล้วนะจุนนะนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของการแข่งขันคู่อื่นๆครับ ก็จะมีอีกสองคู่นะเกมวันวันอาทิตย์จันทบุรี เอฟ ซี ครับดูเหมือนว่า หลุดยาวเลยนะฟอร์มนะครับช่วงแรกดูออกสตาร์ทดูหวือหวาเป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ก็เล่นในบ้านก็แพ้กับหนองบัวไป สองสาม นะครับเกมนี้ของหนองบัวพิชยะนะครับ ได้พวกนักเตะที่คุ้นๆกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นชาวินธีรวัฒน์ศรีนะครับยิงสองประตูนะครับวิชิตธานียิงหนึ่งนะครับ ซึ่งในส่วนของหนองบัวพิชยะนี่ก็มาเงียบๆเหมือนกันแต่ฟอร์มคงเส้นคงวาไงนะครับขึ้นมาอยู่อันดับสี่แล้วครับมีสิบเจ็ดแต้มเท่ากับเชียงใหม่ เอฟ ซี เลยนะครับเพราะว่าห้านัดหลังชนะถึงสี่นัดด้วยกันส่วนจันทบุรีครับไม่ชนะหกนัดติดต่อกันเก็บได้เพียงแค่สองคะแนนแล้วก็คู่สุดท้ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลที่ ไม่คิดว่าจะออกสกอร์นี้นะครับก็คือนครศรียูไนเต็ด เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับพัทยายูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง ซึ่งที่บอกว่าทำไมถึงบอกผมถึงบอกว่าทำไมเหมือนสกอร์ไม่น่าจะออกแบบนี้เพราะผมมองว่า นครศรียูไนเต็ดน่าจะเก็บชัยได้นะครับเพราะว่าฟอร์มดีไงนะชนะรวดมาสามนัดปรากฏว่านัดนี้ก็สะดุดเสมอนะครับปล่อยให้กับทางด้านของพัทยายูไนเต็ดซึ่งจริงๆก็เหลือสิบคนด้วย นะครับ เพราะว่าพัทยายูไนเต็ดเนี่ยเสียตัวผู้เล่นไปตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเจ็ด ทศพรไอจ้อยโดนใบเหลืองที่สอง แล้วก็หลังจากนั้นนครศรีขึ้นนำด้วยนะครับออกสตาร์ทครึ่งหลังมาเนี่ยจากอดิศักดิ์เสนสมเอียดแต่ปรากฏว่าบาด้าอาลีมา ดับฝันเจ้าบ้านนะครับไม่ให้ชนะรวดเป็นเกมที่สี่ ก็ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ ในส่วนของนครศรียูไนเต็ดเองถึงแม้ว่าอาจจะถูกหยุดสถิติชนะรวดไปอยู่ที่สามนัดติดต่อกันแต่เจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้นะตอนนี้ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ในหัวตารางส่วนพัทยายูไนเต็ดครับสี่นัดไม่แพ้แต่ก็เสมอเยอะนะเสมอไปถึงสามนัดจากสี่นัดด้วยสกอร์เดียวกันก็คือเสมอ หนึ่งหนึ่ง หมดเลยนะครับนี่ก็คือผลการแข่งขันนะครับของไทยลีกสอง ในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันครับเมื่อกี้ก็พาดพิงไปถึงเรื่องของตารางคะแนนกันอยู่ตารางคะแนนตอนนี้นะครับ ทางด้านของ นครศรีเออไม่ใช่สินครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงนำเดี่ยวเลยนะครับมีอยู่ยี่สิบคะแนนจากเก้านัด และดูสิฮะว่าผลงานก็คือ แผงรับเกมรับดี นะครับเสียแค่สามประตูนะครับแล้วก็แต่เกมรุกก็ยังไม่เท่าดีนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูจากพวกกลุ่ม top ห้า top หกเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่า ยิงน้อยที่สุดอ่ะยิงเป็นแค่สิบประตูเท่านั้นอันดับสองเป็นของสุพรรณบุรีครับมีอยู่ที่สิบแปดคะแนนนะครับความคงเส้นคงวาและการเล่นในบ้านที่มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้สุพรรณขึ้นมาอยู่อันดับสองแล้วนะครับ ก็ถือว่าก็เสียประตูแค่หกประตูนะ นะครับส่วนทางด้านของเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับเห็นไหมฮะยิงเยอะยี่สิบประตูเยอะสุดเลยในบรรดากลุ่ม top ห้า top หกนี่แหละนะครับแต่ก็เสียเยอะที่สุดด้วยนะครับเสียถึงสิบประตูด้วยกันไล่มาก็เป็นหนองบัวพิชยะแต้มเท่ากับเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วก็รวมไปถึงอยุธยายูไนเต็ดด้วยนะครับส่วนนครศรีก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ขีดเส้นตรงนี้ก็คือได้ลุ้นเพลย์ออฟละนะครับได้เตะเพลย์ออฟละนะครับ ก็มีอยู่สิบหกคะแนน ทางด้านระยองก็อยู่ที่สิบห้าเท่ากับพัทยา นะครับดราก้อนประทุม วันกาญจนบุรีนะครับ ก็อยู่อันดับเก้าครับขึ้นมาละนะฮะส่วนทางด้านของทีมโซนเหนือเราไล่กันเลยฮะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับแพร่ยูไนเต็ดสิบสามคะแนนเชียงใหม่ยูสิบเท่ากับลำปางนะครับสองทีมนี้ก็ทั้งเชียงใหม่ยูกับลำปางนี่ก็เสมอเยอะไปหน่อยครับเสมอถึงสี่นัดด้วยกันจากเก้านัดนะครับโซนท้ายตารางก็ยังเป็นคัสตอม ชัยนาทแล้วก็รวมไปถึงกระบี่ อันนี้ก็คือเรื่องของตารางคะแนนนะส่วนเรื่องของดาวซันโวล่ะนะครับ เรื่องของดาวซันโวของไทยลีกสองตอนนี้ ก็เป็นทางด้านของ นักเตะสุพรรณนะครับ กุสตาโวอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดรนะครับอเล็กซานเดรนะ ก็ยิงสามประตู ตอนนี้ก็ขึ้นมาเท่ากับยูบิยองซูของเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้ววันเดอร์ลุยส์เองนะครับก็มาเงียบๆเรื่อยๆก็ยิงไปเจ็ดประตูแล้วนะครับส่วนนันทวัฒน์สวนแก้วซึ่งเป็นนักเตะไทย ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ขยับนะก็อยู่อันดับสี่เป็นนักเตะไทยที่ยิงได้เยอะที่สุดของไทยลีกสองในเวลานี้นะครับ ส่วนทางด้านของยอดแฟนบอลที่เข้าสนามอันนี้อยากให้ดูกันหน่อย เยอะสุดเลยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา เกมใหญ่นะครับบิ๊กแมตช์ของสัปดาห์ โคราชทางด้านสวัสดิ์แคทพบกับพยัคฆ์ล้านนาแฟนบอลนี่ถือว่าเยอะที่สุด ที่สนามเฉลิมพระเกียรติเปิดเล่นไทยลีกสองในฤดูกาลนี้ ห้าพันเก้าร้อยสี่ คน เกือบ หกพัน เลยนะครับผมก็คาดเดาอยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้แฟนบอลน่าจะเยอะที่สุดก็ใช่แล้วจริงๆนะครับไล่มาก็จะเป็นทางที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะสนามกีฬาอบจจันทบุรีที่จันทบุรีลงสนามแพ้นะครับ ก็ปรากฏว่ามีแฟนบอลเข้าสนามอยู่ที่อันดับสามครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก คน ส่วนไล่เรียงมาก็ดูแล้วกันแต่โซนเหนือเราสิฮะดูนะเชียงที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีอ่ะ โอ้สนามจุได้เกือบ สองหมื่น มีแฟนบอลห้าร้อยหกสิบสี่คนสนามห้วยม้าของแพร่ก็โอ้โหนะสามร้อยกว่าคนนะครับยังไงก็คงจะต้องช่วยกันกระทุ้งหน่อยครับเพื่อให้แฟนบอลเข้าสนามกันเยอะกว่านี้จริงๆถ้า จะให้ดีเนี่ยไทยลีกสองเนี่ยแฟนบอลแต่ละสนามน่าจะประมาณสักพันกว่าคนขึ้นนะครับก็พยายามให้ช่วยๆกันครับช่วยกันกระตุ้นช่วยกันสร้างสีสันในมุมบวกนะอย่าไปสร้างสีสันในมุมลบนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของแฟนบอลทีนี้มาดูที่เรื่องของโปรแกรมการแข่งขันบ้างโปรแกรมการแข่งขันในสุดสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับสำหรับไทยลีกสองก็ ดูแล้วเนี่ยโปรแกรมของทีมโซนเหนือเรานี่ก็จะมาตั้งแต่แพร่ยูไนเต็ดเลยนะครับวันเสาร์ไปเยือนพัทยานะครับ ส่วนวันเสาร์อีกคู่หนึ่งก็คือลำปาง จะรอเล่นพบกับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี นะครับลำปางนี่ทีมจอมเสมอแต่เล่นในบ้านหลังๆมาก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เจอกับดราก้อนซึ่งฟอร์มดีในช่วงนี้ด้วยนะครับส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีสองเชียงใหม่ครับลงสนามทีมแรกเออเวลา สิบเก้านาฬิกาทีมแรกเออสิบแปดนาฬิกาครับเชียงใหม่ยูไปเยือนระยองนะครับ ส่วนเชียงใหม่ เอฟ ซี จะเล่นเป็นคู่ดึกสุดเลยนะฮะ สิบเก้านาฬิกาพบกับคัสตอมยูไนเต็ด โอกาสเก็บสามแต้มมีแต่เชียงใหม่ยูนี่ไปเยือนระยองก็อาจจะเหนื่อยเพราะระยองเขาก็เหนียวแน่นนะถ้าดูจากเรื่องของเอ่อการเสียประตูแล้วเนี่ยเสียประตูน้อยเป็นอันดับสองรองจากนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แต่ถ้าพูดถึงคู่เอก ต้องนครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เป็นเกมวันเสาร์นะครับตอน สิบแปดนาฬิกาอันนี้คู่นี้นี่โอ้น่าน่าสนใจและน่าติดตามมากนะครับเพราะว่า ไม่แน่ <laughs> นะเออเชียงใหม่ เอฟ ซี อาจจะแค่ฝากตำแหน่งจ่าฝูงไว้สัปดาห์เดียวไหมแล้วก็รอสัปดาห์หน้าจะเสียบกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงตามเดิมก็ลองมาลุ้นกันครับนี่ก็คือเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกสองนะครับที่เอามาเล่ามาคุยให้ฟังในอู้ HIMSANAM ในวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพจ HIMSANAM ของเราด้วยแล้วก็รวมไปถึงอู้ HIMSANAM ด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนกันนะครับจะคอมเมนต์อะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์ได้นะครับวันนี้เวลาของเราก็คงจะเพียงพอแต่เท่านี้นะครับคงไม่หมดนะก็เพียงพอแต่เท่านี้แล้วกันแล้วก็เราจะกลับมาใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับเรื่องราวของไทยลีกสอง นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ